สนับสนุนโดย เอ็ม แปด เบส ดอท คอม เจ้าแรกที่กล้าแจกโบนัสทุกยอดฝากสมัครเลย สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมเช่นเคย ฟุตบอลจิ๊กโก๋ครับวันนี้เราจะมาดูกับสิบนักเตะที่แพงที่สุดในโลกในการฉีกสัญญานะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยที่อันดับที่สิบ พอป็อกบ้าอดีตเด็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับยูเวนตุสและสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมจนมีข่าวลือหนาหูว่าอาจจะบินขึ้นยานก็ว่าได้ค่าตัวของป็อกบานั้นอยู่ที่ เก้าสิบจุดสี่ ล้านยูโรเลยทีเดียว อันดับที่เก้าศูนย์หน้าสุดโหดแห่งพรีเมียร์ลีกเซโกอาเกโลกองหน้าตัวฉกาจซึ่งถ้าขาดกุลไปพิษสงของแมนซิตี้ก็จะหมดทันทีเขามีทั้งทักษะที่ดีความเร็วที่ยอดเยี่ยมและการจบสกอร์ที่โคตรจะแสนคมแทบจะเหมือนกับการเรียกอาแปะแถวบ้านมารับแข้งให้ทุกวันค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดแปด ล้านยูโร อันดับที่แปด เปาโล ดิบาล่าศูนย์หน้าห้องเครื่องของอาร์เจนตินาซึ่งปัจจุบันที่โดนยูเวนตุสกระชากลากตัวจับขึ้นม้าลายมาจากปาเลโมอดีตทีมดังแห่งอิตาลีปัจจุบันดิบาล่าเล่นให้กับยูเวนตุสและสามารถทำประตูได้มากมายช่วยให้ยูเวนตุสคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จค่าตัวของเขาคือ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ล้านยูโร อันดับที่เจ็ด มอมเยินหรือหลุยส์ซัวเรสกองหน้าของต่างดาวบาร์เซโลนาฤดูกาลนี้เพิ่งจะคว้าตำแหน่งดาวซัลโวแห่งลาลิก้าไปซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ของลาลิก้าเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครทำได้กับตำแหน่งนี้มาก่อนนับตั้งแต่ที่มีเมสซี่และโรนัลโดถือกำเนิดในสเปนค่าตัวของเหยินคือ หนึ่งร้อยห้าจุดแปด ล้านยูโรเลยทีเดียว อันดับที่หก อองโตนี่มาซิยาขวัญใจแมนยูที่เพิ่งสร้างชื่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของกุนซือจอมปัจชายอย่างหลุยส์ฟันกันที่เพิ่งจะถูกดึงเด้งดึงออกไปค่าตัวของเขาคือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ล้านยูโรเลยทีเดียว อันดับที่ห้า แฮร์รี่เคนกองหน้าสุดหล่อของอังกฤษที่นอกจากจะมีทักษะที่ยอดเยี่ยมการหาช่องที่โหดสัตว์หรือแม้กระทั่งการจบสกอร์ที่โคตรจะโหดยิงเป็นตุงถ้าเปรียบเทียบกับการแข่งรถกับเวฟหนึ่งร้อยสิบดีๆนี่เองค่าตัวของเขาคือ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ล้านยูโร อันดับที่สี่ อองตวนกรีซมันน์กองหน้าอีกเช่นเคยค่าตัวของกองหน้านี่เยอะกันจริงๆนะครับศูนย์หน้าของแอตมาดริดที่นอกจากจะมีความคมแล้วความเร็วก็ไม่เป็นรองใครเช่นกันค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร อันดับที่สาม ซี อาร์ เซเว่น หรือคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ดังระดับโลกที่มีครบเครื่องทั้งทักษะจบสกอร์ความคมการโหม่ง skill teamwork เอาง่ายๆแม่งมีหมดทุกอย่างนะครับค่าตัวของมันคือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านยูโร อันดับที่สองเนย์มาร์ดาวดังแห่งบราซิเลียนนอกจากจะมีทักษะทุกอย่างที่ยอดเยี่ยมแล้วที่สำคัญเก่งครับค่าตัวของเนย์มาร์อยู่ที่ สองร้อยหนึ่งจุดห้า ล้านยูโร คนสุดท้ายไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครครับลิโอเนลเมสซี่สุดยอดดาวยิงจากต่างดาวโดยทักษะที่ดีฟอร์มที่คงเส้นคงวาการจบสกอร์ที่เหนือชั้นกระชากลากเลื้อยเหมือนงูทำให้เมสซี่เป็นผู้ที่มีค่าตัวในการฉีกสัญญาสูงที่สุดอันดับหนึ่งอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด ล้านจุดหนึ่งล้านยูโรเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับแต่ละคนแต่ละท่านค่าตัวในการฉีกสัญญาเหมาะสมกับพวกเขาหรือเปล่าเชิญคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ข่าวสารก็มีวิเคราะห์ก็ได้ฟุตบอลจิ๊กโก๋จะกัดจิกทุกประเด็นข่าวบอลกดไลค์เลยจะได้ไม่พลาด
How can one not love this land of sun and sea? No one can take our land from us. It is our home, and no one can decide for us. Leave us all alone. We will hold on to death until the last drop.